But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, anytime, you gotta know for you I'll fight.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทุกท่านนะครับ เจอกับผมนะครับ กับ GolfGameTV กับเกมโปเกมอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Pokemon Sapphire นะครับผม ครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มเล่นกันนะครับผม ครับ ก็ไม่ได้อัพเวลอย่างใดๆนะครับผม ก็ ครับ วันนี้ไม่ได้อัพเวลเลย ไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาอัพเวล ครับ ก็ ตามบทสรุปนะครับผม ก็ให้ไปตรงไหนตรงนี้ แล้วก็ให้ไปคุยกับคนนี้นะครับผม คุยแบบ The Fat แป๊บไม่อยากรู้เรื่อง โอเค ครับผมก็ เมื่อหากเราเข้าไปนะครับ ทีมอควาก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับก็ให้ทำการเข้าไป แล้วก็ต้องเสียเงินอีก 50 บาท นะครับผม แล้วก็เข้าไปคุยกับคนนี้นะครับ ก็จะได้ ATM มานะครับผม โอเค โอ้โห ให้ TM มานะครับผม ครับก็เป็นท่าขโมยนะครับผม ก็ได้มาที่สุดนะครับผม โอเค ให้เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็คุยกับด็อกเตอร์คนนี้นะครับ มาเตอร์ เดี๋ยวเตรียมโปเกมอนให้พร้อมก่อน โอเค พร้อมแล้ว คุยกับหมาเตอร์นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ด็อกเตอร์ หมาเตอร์ตั้งแต่แรกแล้ว มาแล้วครับผมแก๊งอควาครับ มาแล้วครับ แล้วก็มาสู้กับเรานะครับผม ตัวนี้ก็มีโปเกมอนอยู่ตัวเดียว น่าจะนะครับผม หนึ่งตัวถูกแล้ว ถูกแล้วครับ ก็ โอเค ออกไปเลย ชุบทอ ใช้ท่า In the dark side เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ลืมไป ลดด้วย ต้องใช้ skill นั่นเอง ต้องใช้ skill ไม่ใช่ระยะประชิด ต้องดูดเลือดครับผม skill เนี่ยแหละ ได้ผล 100% ครับ กับปลา ตายแน่นอนครับผม ใครจะไปอยู่ล่ะครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผม ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมก็มี2ตัวนะครับผม ตามบทสรุปเขาบอกนะครับ ก็ ส่วนนี้ผมจะเร่งหน่อยนิดนึงนะครับเร่งให้จบเกมไวๆนะครับผม ลืมไป ตบ ตบ ไม่เปลี่ยน โดด จบเกม เวล22แล้วจะเอาไง ฮะ ข้าแพ้เด็กเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยโปเกมอนข้ากากขนาดนั้นเลยเหรอ บอสมาแล้วครับผม ก็มาคุยอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็เดินจากไปนะครับ มาประมาณสักว่าแนะนำตัวนะครับผมก็ไปเลย เร็วๆหน่อยสิครับเดี๋ยวเล่น The Flash นะครับ ไปหมดแล้ว แล้วก็ด็อกเตอร์ก็รักษาโปเกมอนให้แล้วก็หายไปในที่สุด ให้ของอะไรบางอย่างมาด้วย นั่นไงไปแล้ว ไม่ได้รักษาโปเกมอนลืมไปครับต้องขออภัยด้วย ครับก็ สลายตัวกันหมดแล้วนะครับผมหลังจากการประชุมครั้งที่แล้ว แล้วก็ให้ไปไหนอีกวะ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมแล้วไปไหนวะ เงอะลืมแล้วไปไหนแล้ว ต้องไปไหนสักที่นึงครับผม ลืมไปแล้วครับผมบทสรุป เดี๋ยว ไปดูกันใหม่แล้วกันเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมครับ โอเคครับเราไปกันได้เลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเมืองนี้ไปเลย โอเค ไอ้ป้านี่อีกแล้ว เดี๋ยวจัดไฟก่อน เก็บเวลครับตัวนี้ โอเคไฟ จับไฟ โอ้โหธาตุนี้แย่แล้วครับผม ต้อง ตกใจตกใจโอ้โหช็อตเลยตกใจ ตกใจ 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 ตกใจดูดเลือด จบเกม <laughs> ไม่โอ้โห มีไม้ในอีกเจริญ แย่แล้วแบบนี้ต้อง โพชั่น <laughs> ครับก็ ไปเลย โอ้ยช็อต ช็อตโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง ออกมาสักจุดทอล จัดการมันด้วย Quick Attack โอ้โหมีเพิ่มเลือด Quick Attack อีกรอบ Quick Attack อ้าวช็อตใส่โอเคจบเกมชนะ <laughs> จบเกมแบบ The Flash ครับแต่ไม่แฟตมาก โอเค เดี๋ยวค่อยไปฮิว เอาจุ๊บทอไฟก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไฟบ้าง มาคุณยายคุณยายอ้าวไม่มีอีก เดี๋ยวฉีด refill ก่อนครับก็ไม่อยากไปสู้กับโปเกมอนเถื่อนนะครับผม มาเลยอ้าวได้ของด้วย มายิ้ม มาเลยข้าต้องการสู้กับเจ้า อย่างนั้นสิ จิกมันจิกมันจิกมัน โอ้โหแบบนี้แย่แล้วครับถอยถอยถอยลืม ดูดเลือด ดูดเลือดโอเค กลับมา โอ้โหแบบนี้ แย่แล้วครับผม แบบนี้ต้อง ออกมาเลยจุ๊บทอยอีกรอบนึงโอ้ยโดนทวน โอเคดูดเลือดมัน ดูดเลือดมัน ดูดเลือดมันโอเค ชนะ เนาะ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเจอคู่แข่งของเรานั่นไง มาแล้วครับผม มาไฟกับเราครับผม โอ้โหจิกมัน จิกมัน โอ้โหชิบหายแล้วแบบนี้ต้องจุบทอมาโอ้ย ดูดเลือด ดูดเลือดโอเค แบบนี้ต้องมันจะเอาตัวอะไรมามันคือตัวอะไร โอ้โหธาตุนี้ด้วย ฮิวนั่งฮิวแป๊บ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้โห what the fuck ตายแน่ เอื้อ เอื้อเอื้อตาย เหลือแค่เจ้าตัวเดียวแล้วแหละ จบเกม เงอะตายเฉย โอ้ศัตรูแข็งแกร่งเกินไปครับเดี๋ยวกลับไปสู้ใหม่เพราะว่า เลือดเราน้อยนะครับผมเมื่อกี้นี้ fail หมด โอเค refill อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ก็ ไอเลือดเราหมดนะครับผมโดนช็อตไปด้วย ก็จิก วิ่งเทล วิ่งเทลอีกรอบหนึ่งวิ่งเทลอีกรอบหนึ่ง วิ่ง attack อีกรอบหนึ่ง โอเคมันไม่รู้ว่าตัวอะไรมานะชุดทอไปสู้อะ โอ้ ชิบหายแล้ว Quick attack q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 uick attack ไม่มีธาตุน้ำครับ แบบนี้เราแย่แน่ โอ้โห ปล่อยมันตายครับก็ เงอะ ดูดเลือด ไม่ตกใจ โอเคตายครับ Wing Attack ไปซะ bye bye โอ้ <laughs> ลืมไปครับผมท่าต่อสู้ น่าจะเอานกเคลียร์ตั้งแต่แรกแล้วโอ้ ผมนี่มันยังไงไงนี่ ฉลาดไหมดิ น่าจะนกเคลียร์ตั้งแต่แรก ถ้านกเคลียร์ตั้งแต่แรกคงจบแล้วแหละ เมื่อกี้โคตรสุดยอดเลย เราโง่ครับเราลืมครับผม โอเคครับเรื่องโปเกมอน contest นะครับไอ้นี่นะครับผมไม่อยากเกี่ยวข้องนะครับผมเดี๋ยวสิ้นเทอมเนี่ยเกี่ยวข้องเอ้ยไม่ใช่สิ้นเทอมดิไอ จบเกม ได้มาแล้วเอาแค่นี้ก็พอไปแหละ contest ผมไม่เกี่ยวนะโปเกมอนผมไม่สวยอะ โปเกมอนของผมหล่อแน่ <laughs> โปเกมอนผมไม่สวยแต่โปเกมอนผมหล่อ เจริญเนาะ ลืมไป refill หมด ไปเนอะไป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 บุกหน้าตัวอะไรวะ นกอีกแล้ว จุบทอมาสิมาสิเทโลโอ้โหโดนอยู่แล้ว ไอ้นี่มันคนข้างโปเกมอนนี่นะ ตบ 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 โอเค ท่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เอา นกจงมาโอเคท่านี้ตายซะ จบ โอ้อัปเดตแล้ว นี่มัน หรือว่า วิวัฒนาการ สุดยอดวิวัฒนาการแล้ว ติง จากซูบามิกลายเป็น ตัวอะไรวะ ยังไม่รู้ชื่อนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยบอกนะครับผมหรือเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับผม ครับก็ โอเคครับวิวัฒนาการเรียบร้อยครับผม ครับก็สำเร็จลุล่วงนะครับผมวิวัฒนาการเรียบร้อยแล้ว ครับโอ้โหสุดยอดเลย มาสู้กับข้ามา ไม่กลัวไอ้ตัวนี้อีกแล้วงั้นเหรอตบมัน แค่เนี้ยตายเฮ้ย ง่ายขนาดนี้เลยวะ โอ้โหแป๊บเดียวตาย ถ้าตบท่าเดียวตายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น โปเกมอนมันเพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ลุง ไม่น่าไว้ใจ Repel หมดพอดีครับก็ไปท้าสู้กันต่อ โอ้ตัวนี้ ตบมันอีกรอบหนึ่งตบมันอีกรอบหนึ่งไม่ต้องไปกลัวมันเป็นธาตุน้ำ ดูด ดูด อย่างนั้นสิ ตบ ตบ โอเค ตัวนี้บ้าง มาโอ้โหเอาตัวนี้มาด้วย มา เย่19แล้วอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย ฟุกเอาเหรอ ลองดูสตั้ง โอเคครับในที่สุดเราก็มาถึงเมืองกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอทำการในนั่นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ยังไม่เข้ายิมครับผมวันนี้ ครับก็วันนี้ก็2 ทุ่มแล้วสิ โอ้ ทำคลิปดึกมากเลยครับวันนี้ ดึกสำหรับผมนะครับแต่อาจจะไม่ดึกมากสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมก็ พยายามจบเนื้อเรื่องภายใน ไม่กี่ part นะครับผมประมาณไม่เกิน20 part นะครับน่าจะจบนะครับผม ครับก็ ไป ซื้อของก่อน Super Potion วางขายแล้วสินะ แล้วก็ Repel หน่อยนะ Repel มีไหม Repel ไม่มีเหรอโอ้ชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าหยุดอย่าขยับข้าจะมาปล้น Repel เจ้าจ้องมาขายซะ แต่มันไม่ใช่แล้วไอ้นั้นมันฆาตกรและ <laughs> ไอ้นั้นมันโจรและ เราไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับผม นอกจาก แกนแก๊งสตาร์เวกัสนะครับผมกับแกนเทปออโต้ครับ เป็นอย่างนั้นแน่นอนครับผม ผมนี่เครียดเลย โอ้ไม่เข้าไป บ้านหลังนี้นะครับผมตามบทสรุปนะครับเมื่อหากคุยไอหมาเตอร์อีกแล้ววะ ด็อกเตอร์ ครับก็จะได้ไอ TM ไอ HM มานะครับผม HM 6นะครับก็เป็นตัวตีหินนะครับผม เตะหินได้แตกนั่นแหละไม่ใช่ตีหิน ตีหินมันก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละ ถ้า เราจะเอาจักรยานนะครับผมให้เราขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปซะ แล้วก็คุยกับเขานะครับ แล้วก็ อาจจะได้จักรยานนะครับผม ก็จะได้จักรยานมานะครับผม จักรยานฟรีอีกแล้ว ถ้าเราเลือกแบบอันนี้ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะผมเพราะว่ามันมีอันนึงแบบว่าช้านะครับแต่กระโดดได้เร็วแบบปีนขึ้นเขาสไลด์ได้นะครับผมดินสไลด์ครับ มีอยู่2ชนิดนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะครับว่าชนิดไหนเป็นชนิดไหนครับผม สุ่มดู โอ้โหได้จักรยานปั่นช้ามาครับ ครับก็ ครับก็ดีแล้ว ครับผมค่ะวันนี้เรามาพักเมืองนี้กันก่อนนะครับยังไม่เข้ายิมนะครับผม ก็ โอเค แล้วก็หลังจากมา battle กับ แก๊งอควานะครับผม ไอ้หนุ่มนี่อีกแล้ว เดี๋ยวไปท้าสู้แล้วจบเกมกันก่อน เอาเนี่ยแหละท้าสู้ มาท้าสู้ซะ มาเยอะ หนึ่งตัวเองก็เหรอ โอ้โหตัวนี้ครับหมูหมูครับผม ดูดเลือด เกือบตายแล้วครับผมทีนี้ ฟุกเอา แม่งไม่ฟุก ฟุกดิ ไม่ฟุก ฟุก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  ฟุกหน่อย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 เดี๋ยวกูจะตายแล้ว จบเกม ถ้าใช้ท่าเมื่อกี้ก็จบไปนานแล้ว โอเค โปเกมอนเขายังกากอยู่นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เลเวลเราก็ยังไม่พอด้วยสิเดี๋ยวเราไปอัพเวลกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปอีกเมืองหนึ่งก่อน สวัสดีครับคุณลุงไอ้นี่ก็จะมาท้าสู้ โอเคมาสิ มาสิข้าจะท้าสู้กับเจ้านั่นไงเห็นแหละมา โอ้โหดิโด ไม่ใช่ดิโด ดิวโดอ้าว อ่านยังไงวะ เดี๋ยวถ้าคิดไปไกลแล้วดิวโดเนี่ย โอเคดูดโอ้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 คารัว เอื้อเอื้อเอื้อรัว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 ชิบหายแล้วไง บินด้วยกันมา ใช้ท่านี้เลยยอม ไปซะโอ้โหแรงชิบหาย โอ้เมื่อกี้โคตรแรงเลยครับโอ้โหตีทีเดียวไปแล้วครับผม มานกพี่นกตีแป๊บเดียวแม่งไปเลยครับ ข้างล่างมีไหม double battle มา double battle มา โอ้ไม่ต้องตกใจ ข้านี่แหละจะมาสู้กับเจ้า โอ้โหธาตุแพ้พอดีเลย มาครับ ไอ Wing Attack ตีใส่ตัวนั้นเลยอู้ หมดครับตายครับผมไม่เหลือครับไม่เหลือซาก เจ๊กมัน จบซ้ำเติม2 รุม 1ผู้หญิงคนนี้นะครับถ้าผมดูแล้วนะครับโอ้โหโปเกมอน6ตัวนะครับผมเพราะว่าผมเห็นและนั่นไงมาดูกันนะครับว่าจะ6ตัวจริงหรือไม่ใช่แล้วครับ6ตัวครับผม มาสักครบชุดเลย แล้วผมจะเข้าไปทำเผือกอะไร เงอะ double อันนี้ เราน่าจะเลือกธาตุพืชเนาะ Wing Attack โอเคเดี๋ยวฮิวก่อนนะครับผม Super Potion ฮิวใส่ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวในขณะต่อสู้ แล้วก็ดูดเลือดซะ แล้วก็ดูดเลือดอีกทีหนึ่งซะ โอ้โหโรเซเลียธาตุพืชด้วยตบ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  อย่างนั้นสิ โอ้ธาตุพืชอีกแล้ว ชิบหาย ไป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 โอเค แล้วก็ส่งจุกคอลงสนามครับมาแล้วครับผมโอ้โหธาตุปกติมานหน่อยไหมโอ้มานครับไปเลยครับเอื้อกูไม่รักมึงมันพูดอย่างนี้ ส่งธาตุความรักใช่ไหมบอกว่ากูไม่รักมึง ขามเป็นมาร ประมาณนั้นแหละครับผม6ตัวครับไอเด็กวนนี่ potion ก่อน โอเคไอเด็กวนมาสู้กับข้าอ้าวไม่ใช่เทรนเนอร์เหรอ เงอะไอนี่คงเป็นเทรนเนอร์นะไม่ใช่แล้ว มาซะตบมันตบมันตบดิวโด เฮ้ย ดังเลยนะเนี่ยคำเนี้ย ดังลั่นบ้านเลยดิวโด เดี๋ยวก่อนนะครับผม โอเคไม่มีศัตรูเนาะเราสู้กับตัวนี้ มา ตัวจับแมลงมาตบ มาอบ โอ้เงอะอะไรของมันวะดูดคืน จบ ดูดขึ้น โอ้ไม่ตาย โอ้ชิบหายแล้ว พาร์ทบินใช่ไหมต้องมาเจอยั่วไปซะ <laughs> เยอะตัวอะไรวะ ตัวนี้อีกแล้วไปซะขาดแมลงใช่ไหมไปตายซะนี่ โอเค ซัดจุกทอเกือบตายเลยอะ ฮิวต่อ อ้าวไม่ใช่มาแล้วโอเค 6ตัวครับ ตบอีกรอบตบมัน ดูดเลือดมัน ดูดเลือดมัน โอ้ยตบมัน มาตัวนี้บ้าง โอเค ลืมไปท่านี้ใช้ไม่ได้ ดูด ดูดโอเค ดูดเลือด ดูดเลือด ดูดเลือดสิ ดูด เอาสลอเลยตอนเนี้ย อ่ะท่าตกใจ อ่ะท่าตกใจ อ่ะ not move อีก เงอะเงอะ เอาอีกเอาอีกดูดมันอีกดูดมันอีก ใจเย็นๆงานชนะแล้ว ก็แค่เนี้ย ส่งจุกทอลงสนาม นึกว่าตัวอะไรท่าต่อสู้เมกาพันนี่ลดเยอะเลยเอาโอ้ ลดเยอะเลยเมกาพัน <laughs> ตายครับผม เดี๋ยวคอยคิงเรายังอยู่ไหม เดี๋ยวจะใส่ท่าตีหินใส่คอยคิงไม่ได้สิ คอยคิงไม่ใส่ท่าเฮียอะไรไม่ได้เลย ท่านี้ใครใส่ได้บ้างวะตัวอะไรใส่ได้บ้าง ตัวนี้เนาะ ฟุกนี่กูไม่เอาแล้วแม่งฟุกจนไม่ได้อะไรเลยอะล็อกสมาร์ทมา แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในถ้ำนี้นะผมก็ มีเทรนเนอร์คนหนึ่ง ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน มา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  มาดูดเลือด ดูดเลือด แล้วก็ ท่าต่อสู้ตบ เมกาพอนตายซะ โอเคจบเกม มา ครับก็ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเคตัวนี้ตบ อ่ะตบกระเด็น ครับก็ทำลาย ทำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปผมนะครับขอให้กดไลค์และกดแชร์แล้วก็ติดตาม
But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started with no strength to stand.